โอ้โหดูดิ้นครับดูดิ้น มีไซส์ไหม ตัวนี้มีไซส์ครับนี่ครับดิ้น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 ครับ โอ้ย4-5 โล 4-5 โลอีกแล้วครับดูดิ้นครับ อีกแล้วนะครับตัวที่เท่าไหร่เนี่ย5 6ตัวที่6เทโพนะครับ
8 9 10
ไปแล้วดูครับดูคันครับดูคัน ดูปลายครับ ไซส์ใหญ่ครับ6-7 ตัวแล้วฝากติดตามด้วยนะครับกระดี่ AIR FROG Thailand นะครับ15 กรัม อันนี้สีอะไรเนี่ย สีปลาซิวไง อันนี้เป็นสีปลาซิวนะครับ15 กรัม เทโพอีกแล้วครับ โอ้โหดูดิ้นครับดูดิ้น มีไซส์ไหม ตัวนี้มีไซส์ครับนี่ครับดิ้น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 ครับ โอ้ย4-5 โล 4-5 โลอีกแล้วครับดูดิ้นครับ ดูดิ้น ไม่ยอมนะ ไม่ยอมเดี๋ยวเข้าป่าเดี๋ยวเข้าป่าอ๋อนี่กันนะ นี่นะ ไปไหน โอ้ยดิ้นแล้วนะครับ ไป4-5 โล10เดี๋ยวเบ็ดเกี่ยวกันแล้ว สีปลาซิวนะครับ ทำงานอีกแล้วครับกระดี่ AIR FROG Thailand ดูคันโน้มนะ5 โล เห็นแล้วเห็นคางขาว เมื่อกี้ไม่ยอมนะครับเข้าร่องน้ำแรง สวยๆทั้งนั้นเลยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเทโพมาแล้วนะครับ มาแล้วเทโพสวยๆนะครับมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
แล้วก็ไปที่พูด ปลามันไปเอง
5-6 โล ได้ไหม
ตัวเท่ากันนี่
โอ้ยสีปลาซิว อีกแล้ว ใหญ่จริงๆ
ปลาซิว
สีปลาซิวสีปลาซิวกัดตัวเดียวที่เหลือสีทำเองทั้งหมดเลย
ปลาซิวกัด2 ตัว
6 2 ตัวตัวเล็กๆโอเค
ตัวนึง